หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับ ที่เราออกโพนสวรรค์มานะ ก็ต้องบุกป่าฝ่าดงเจอกับอุปสรรคมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นโคลนทางหิน ทางดันเนินชันๆ ฝนตกทั้งวันอีกต่างหาก โอ้ย ยากอะไรขนาดนี้ จนเราได้รางวัลตอบแทนนะครับ ก็เป็นวิวสวยๆแบบนี้นี่เอง และยังมาพร้อมกับสนามหญ้าสีเขียวสดใสที่ปูอยู่บนม่อนดอยเล็กๆ เรียงรายกันสวยงามแบบนี้ หาดูยากจริงๆ อยากรู้ว่าเป็นที่ไหนก็ไปดู อี พี ก่อนหน้านี้นะฮะ แล้ววันนี้เราจะไปผจญภัยที่ไหนกันต่อ ไปดูกันเลย อี พี สุดท้ายทริปลาวแล้วนะ เช้าวันนี้ในอนุวงศ์นะครับ ดูเหมือนอากาศจะไม่เป็นใจเท่าไหร่นะ ฟ้ามืดครึ้มมาแต่เช้าเลยครับ พวกเราก็รับประทานอาหารเรียบร้อยก็เสร็จก็ออกตัวกันฮะ ไม่นานฝนก็ตกลงมาเลย วันนี้เราจะไปท่าเรือกันครับ เพื่อจะได้นั่งเรือข้ามไปวังเวียงกันฮะ เย้ ก็จะเป็นทางดำธรรมดานะครับ แล้วก็ขี่มาจนหมดเขตฝนนะ จนมาเจอกับนี่ครับ เราก็เตรียมตัวออกสตาร์ทกันนะครับ เตรียมแข่งขันกัน ฮ่า ไม่ใช่ ก็เป็นที่กั้นรถใหญ่เฉยๆครับ รอรถใหญ่สวนนะฮะ นี่ปล่อยตัวแล้ว ไปเลย ออกตัวกันได้แล้ว เร็วออกตัวไปก่อนครับ แล้วก็มาเบรกใส่อะไรเนี่ย เกือบชน นี่ ยิ่งใกล้ท่าเรือ ทางก็ยิ่งแย่ครับ ตามสไตล์อยู่แล้ว เราไม่ไปทางดีๆหรอก <laughs>
บ้าบอจิเชียว โอ้ย อ้า เอาเรื่อง
เดี๋ยวเรารอเอารถลงเรือนะครับ เรือลำนู้นนะสีน้ำเงิน โอ้ สภาพ โอ้ย สะพานนี้เดียมจริง ตอนนี้เราเอารถขึ้นเรือแล้วนะครับ เวลาบ่ายโมงนะครับ จริงๆเรือต้องออกเที่ยงนะ แต่วันนี้เลท เป็นบ่ายโมง แล้วบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เราต้องเตรียมเสบียงมา นั่นแหละ โอ้ย กลัวโทรศัพท์ตก สีน้ำนี้ใสเหมือนทะเลเลยนะฮะ นี่เขาก็แบกออปติมัสพามลอยน้ำกันอย่างนี้เลยนะครับ โอ้โห แพใหญ่มากๆฮะ ไอตอนนั่งเรือมันก็ชิลๆดีหรอกครับ อากาศดีนั่งชมวิวเอามือเขี่ยน้ำเล่นสบายๆ แต่เหมือนใครกำหนดมาว่าไม่ให้เราสบายครับ trip นี้ต้องลำบาก
ตอนนี้เราเอารถออกจากเรือแล้วนะครับ ทุลักทุเลมากเลยไม่ได้ถ่ายนะฮะ แล้วก็ฝนตกหนักมากตอนนี้ เดี๋ยวต้องขี่เข้าวังเวียงนะครับ ไม่รู้ว่าใช้เวลา ขนาดไหนนะ อ๋อ ต้องลุยแล้ว ไป เย็ดแค่ทางแม่งโคตรดี โอ้ตกหนักมาก ทางเหรอวะเนี่ย
ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าจากนี้มีคำหยาบก็ขออภัยด้วยนะฮะ เป็นไปตามอารมณ์ในตอนนั้นนะ <laughs> ไม่รู้ว่ามันโกรธหรือว่ากดดันอะไรสักอย่างครับ มันไม่ไหวจริงๆ
ไป ทำอะไรไม่ได้นอกจากไป เนี่ยข้างหน้าแล้วอะไรวะหน้า โอ้ แม่เจ้า ปั่นไหมเนี่ย โอ้โห รถบรรทุกไม่ขึ้นเลยครับจอดนิ่งๆ อ่ะ เราก็ต้องขึ้นอยู่แล้วเลือกอะไรไม่ได้ฮะ ไปดิ โอ้โหโอ้โหโอ้ดินล้วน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 เยี่ย พุด พุดโอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้ อ้าวดับ ไปดิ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  ไปเลยไปเลยไปเลย เออ วู้ ไป เอาเอา ขี่รถใช่ไหม <laughs> อ้าวข้างหน้าล้มแล้ว โอ้ โอ้ยจมชิบหาย โอ้ เชี่ยงานอะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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 จอดได้ไหมเลยมา อ้าว เขามาจอดนี่ไหม
ขี่มาเว้นลมนี่ลมมาได้ละ
ตีนจมไปทางนู้นใช่ไหม โอ้
ลมเว้ย
ว้าว โอ้
ไปว่า ไปไป
ต้องดึงแล้วว่ะ
ต้องดึงตรงนี้ต้องดึงตรงนี้
มีอะไรที่จับไหม
เอ้ยนั่นได้ไหม
โอ้โหเฮีย โอ้
โอ้โห
โอ้
เดี๋ยวนะ ดึงนะ หนึ่งอ่ะ ดึงดิดึงเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เออเหยียบเข้ามาในเลย
เออ
หนึ่ง หนึ่งสอง
เออ โอ้
เป็นอะไรเนี่ย
ได้ปะการังมาหนึ่งตัว
เชี่ยแม่งลึกชิบหายเนี่ย
อยู่ไปลงห้าสามห้องมันกว้างไป
ไม่ รถอีแต๊กลงไปเนี่ยหาก็หวยเนี่ยไอ้ลบไง
เออ
ไปลงไหมเนี่ย
โอ้ มันลบกระโจนไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยห้องมันเก่งกว้าง
โอ้ ดูดินฮะ แม่งจมอย่างเดียว
มันลบกระโจน
ธรณีสูบ โอ้ โอ้ยเหี้ย อ่ะ เออ แม่เจ้า โคตรโหด ทางธรรมดาฝนตกแม่งก็โหดเลย ไปไปกันต่อ เออเออเออ จอดทำสปาก่อนฮะ สปาจากธรรมชาตินะ <laughs> ล้างเนื้อล้างตัว ข้างในไกลเลยครับโอ้โหทาง โอ้เป็นไงบ้าง
ชาเย็นไหม
อ่าชาเย็น กลับมาสู่เหตุการณ์ปกติครับเวลาสามโมงยี่สิบ เส้นทางหนักๆเมื่อกี้มีประมาณยี่สิบนาทีได้มั้ง แต่โหเราเรื่องครับคือไม่ได้ทันเตรียมใจนะ อ่ะไปต่อ สามโมงยี่สิบเจ็ดครับเวลาห่างกันไม่เท่าไหร่ แวะล้างตัวอีกรอบครับ ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้คืออะไรวะโอ้โห ลาวเสิร์ฟเสิร์ฟอะไรมาให้วะเนี่ยโคตรโหด ไม่ทันเตรียมใจ เอาเรื่อง บายบายกล้องหน่อย <laughs> แม่งแอกว่ะ <laughs> หยอกหยอกเด็กนะ
ผ่านไปได้แค่สิบนาทีครับขี่ออกมาจากจุดนั้นก็ตกหนักอีกแล้วฮะโอ้โห หนักมากๆชนิดที่ว่าลืมหูลืมตาไม่ขึ้นฮะแล้วก็ ตกหนักอย่างนี้ยาวๆไปจนถึงวังเวียงแล้วครับผมแต่ว่ามันก็เป็นทางที่เป็นทางดำแล้วนะฮะแต่หลุมเยอะมากระหว่างทางก็เหยียบน้ำใส่ใครบ้างก็ขอโทษด้วยแล้วกันครับเพราะว่า ไม่เห็นอะไรเลยครับ
เรามาถึงวังเวียงเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้โรงแรม โอ้ ฝนกระหน่ำจริงๆฮะ กระเป๋าก็จะหลุดนะอะไรวะเนี่ย โอเคถึงโรงแรมแล้วก็ เสร็จสิ้นภารกิจครับ
แน่นอนครับพอมาถึงวังเวียงกลางคืนเราก็ปาร์ตี้ครับตะเวนราตรีกันไป จนเช้ามาครับเราก็ออกมากันต่อฮะวันนี้เราจะเดินทางไปเมืองเฟืองนะครับเราจะไปนอนแพกันนะ เนเบลก็ทำหน้าที่เหมือนเดิมครับ ขี่พาไปทางดินครับ เราต้องลุยทางดินกันอยู่แล้วครับทางดำเราไม่ไปหลุมมันเยอะ <laughs> ฝนก็ตกตกหยุดหยุดนะครับแต่ก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเราแล้วเพราะเมื่อวานเราได้ฝึกเปียกกันมาอย่างหนักแล้วนะฮะ <laughs> วันนี้ก็สบายๆแล้ว
เราจะไปเมืองเฟืองทางดินครับ ทางนี้แต่ไปไม่ได้ ทางขาดน้ำเยอะครับหน้าแล้งไปได้
นั่นแหละครับสรุปว่าเราก็ไปทางดินไม่ได้ฮะเพราะว่า น้ำมันเยอะมากนะครับเราข้ามน้ำกันไม่ได้นะชาวบ้านเขาบอก ก็เลยต้องวกกลับไปทางดำปกติ
ว้าวดังจนหูเออว้ายโชคหน้าก็พัง เบรกก็ไม่อยู่
ว่าแล้วก็ต้องแวะเปลี่ยนผ้าเบรกก่อนแล้วครับไม่ไหวแล้วก็โชคดีมีร้าน service รถมอเตอร์ไซค์แนวนี้พอดีครับ แต่ก็ไม่มีผ้าเบรกที่ตรงรุ่นฮะไม่เป็นไรหาเทียบใส่แทนไปก่อนครับ เอาแค่พอใช้ได้นะพอเบรกได้ก็โอเคแล้ว เรียบร้อยแล้วก็ลุยกันต่อ ระหว่างทางก็คือฝนตกหนักมากครับ หนักพอๆกับเมื่อวานเลยนะ แล้วก็มันเหมือนมีพายุครับฟ้าแลบฟ้าร้องกลัวฟ้าผ่าครับบางจุดก็ต้องจอดพักกันนานๆเลยฮะเพราะว่า ไม่กล้าขี่จริงๆเราดูถนนครับสภาพถนนก็จะเป็นแบบนี้นะครับทางดำ ก็จะเป็นหลุมดัก ระหว่างทางเรื่อยๆเลยฮะอันตรายมากๆครับ ในที่สุดช่วงเย็นๆแล้วก็ขี่มาถึงเมืองเฟืองแล้วครับ เราก็ต้องไปหาที่นอนก่อนนะนอนแพวิวดีๆกันหน่อย
เมืองเฟืองครับถึงแล้ว ก็จะเป็นแพนะอารมณ์แบบกาญจนบุรีเลย ยาวไปทางนู้นฮะ แล้วก็กำลังดูอยู่นะว่าจะนอนแพหรือนอนข้างบนนะครับ กลัวน้ำแรงเหลือเกิน กำลังจะข้ามน้ำนะครับ ก็จะไปดูแพฝั่งโน้น ต้องมารอตรงนี้ฮะ อืม เมื่อกี้ลืมถ่ายครับ <laughs> ไหลลงมา ลืมไป เราจะข้ามน้ำกันอีกแล้ว นี่ฮะ ไปเก่งแล้วกัน วาบ ช็อตไป ไปแล้ว เมาหัวเว้ย <laughs>
น้ำ
มันเป็นเหมือนโป๊ะนะครับ มันก็จะดีหน่อยนะ ไม่น่ากลัวเหมือนเรือโคลงเคงเมื่อ อี พี สองนู่นนะครับ
เอาแล้วเราจะขึ้นกันยังไง โอ้โห เราเราเขามัดก่อน ไปเลย
แล้วเราก็ขี่หาที่พักกันครับ มาดูกันว่าบรรยากาศเป็นยังไงฮะ
ไปแพ้ครับ โอ้โหทาง ทางเหมือนไม่อยากให้ใครมาพัก โอ้โห
พอเดินลงมาก็คึกคื้นเลยครับ ที่พักนี้เขาก็มีแพที่เอาไว้ล่องเรือครับ จะเรียกแพหรือเรียกเรือดีนั่นแหละครับข้างหน้านะเปิดเพลงดังเลยฮะ นี่ครับบรรยากาศของที่พักก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ด้านหน้าก็จะมีโต๊ะให้นั่งชมวิว ดื่มด่ำกันไปฮะแล้วด้านซ้ายก็จะเป็นห้องนอนครับ ราคาที่ผมมาพักก็จะเป็นคืนละพันห้านะครับ นอนได้สองคนนะ ห้องดีเลยแหละ นี่ด้านขวาเขาก็จะมีเรือพุ่มพวงนะครับ ก็จะมาคอยจอดขายบ้างฮะ เป็นจังหวะจังหวะไป นี่ก็ถ่ายบรรยากาศดอยหลวงเชียงดาวมาให้ดูนะครับ <laughs> ไม่ใช่ เหมือนเลยนะ เหมือนดอยหลวงเชียงดาวอยู่เหมือนกัน แล้วนี่ก็จะเป็นคืนสุดท้ายสำหรับเราที่จะอยู่ในลาวนะครับ พรุ่งนี้เช้าเราก็ต้องยิงตรงกลับไปที่ด่านภูดูเหมือนเดิมเลยฮะ เส้นทางการเดินทางจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับผม
ตอนนี้เรากำลังเดินทางออกจากแพนะครับ แล้วก็กลับกันแล้ว แต่ว่าจะกลับทางดินนะ ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า นี่เราก็ต้องมาลงเรือข้ามฟากกันนะครับ เหมือนเมื่อวานเลย สะพานนี้มันมีทีท่าว่าจะเสร็จไหมเนี่ย สะพานเนี่ย จะเสร็จไหมเนี่ย
เส้นทางของเราวันนี้นะครับ เราจะออกจากเมืองเฟือง ผ่านเมืองแมส เมืองจิ ปากลาย และเข้าสู่ด่านภูดูครับ ระยะทางประมาณ สองร้อย กว่ากิโลครับ ต้องบอกเลยว่าเช้านี้เราดีมากๆครับ ไม่เจอฝนครับ อีกแล้วครับ โชคดี <laughs> โชคดีหรือเปล่าเนี่ย ทางก็จะเป็นทางดินประมาณนี้ครับ เป็นทางสาดเรียบๆไปเลยฮะ ก็หวังให้เป็นอย่างนี้ไปทั้งวันนะครับ แต่ก็นะ ที่ผ่านมามันไม่เคยได้แบบนี้เลยครับ ตอนบ่ายมันก็ต้องมีอะไรที่มันลำบากไปอีกแล้ว
แล้ว เช็คไหม โอเคได้อยู่ ถ้าฝนตกนี่บรรลัยเลยนะ
ถึงแม้รถผมจะเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วนะครับ แต่โช้คหน้าก็ยังไม่ได้ทำนะ ตอนนี้เหมือนกับว่าน้ำมันมันซึมออกหมดแล้วครับ คล้ายๆกับว่าช่วงหน้านี่คือขี่เกวียนกันเลยแหละ สะเทือนเรือนลั่นมากๆ แล้วก็ สั่นอยู่ตลอดเวลาครับ
หนีไม่พ้นเลย เนี่ย ไปซ้ายไปซ้ายได้ไหม ได้ เฮลเย่ เนี่ยออกมานี่โอ้โหเลื้อยเป็นงูเลย
เส้นทางก็จะมีแค่โคลนน้ำขังเล็กๆน้อยๆครับ นิดๆหน่อยๆ ไม่มีอะไรเลยฮะ ไม่มีสัญญาณอันตรายเลยว่าทางมันจะโหดนะครับ จนกระทั่ง
นะครับ ความบรรลัยกำลังจะมาเยือน
อ้าวถ่ายรูปไหมมึง
เก่งทำไมหน้ากูมันส่ายตลอดเลยวะ
ไอ้ยางมือไอ้โฟกมาไง
ลมยางไม่เกี่ยวใช่ไหม
เกี่ยว
ฮะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
โชคเนาะ ก็เหนื่อยชิบหาย เหนื่อยคุมตลอด อ้าว สูงชันมากเนี่ย โอ้ไหวเปล่า กูเนี่ยไหวเปล่าวะ
อ่า <laughs> ไหวไม่ไหวมันก็ต้องไปอ่ะ ลุย
เอาแล้วไปครับ กล้องพร้อม ค่อยๆไปฮะ ไป ไป ไปไป โอ้โหหิน อ่าเอ้ย เอ้ย เอ้ยอย่าดับอย่าดับนั่นแหละแจ๋ว โอ้ เฮ้ โอ้ย โอ้โห โอ้โห แม่ง มันจะไปจบที่ตรงไหน ไปจอดหน้านู้นดีกว่า โอ้ยเหี้ยเกือบเลย โอ้ โอ้ย ร่องรอยน้ำป่านะ เอ้ย กลายไปเส้นทางเป็นเส้นทาง hard enduro ซะอย่างนั้น โอ้โห วันสุดท้ายยังมีคอนเทนต์อีกเหรอวะ โอ้อ่ะอ่ะไปไปไป ไป โอ้ย พักแป๊บ
ตรงนี้นี่คือดันเนินยาวๆเลยฮะเนินยาวๆ
ไป อ่ะ อ่ะ โอ้ อ้าวเว้นแล้วเว้นแล้ว ติด เดี๋ยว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  เออ อืม อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเกือบไม่ถึง อ่ะ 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 โอ้ย โอ้ เหนื่อยเว้ย แขนอ่อนเลยอ่ะ บายดี
ไปดิ
บายดีก็เฮียแล้วครับ โอ้ย พักก่อน เออ
ก่อนกลับบ้านก็เจอทางที่มันจะค่อนข้าง เจอเป็นสไตล์ hard นิดนึงนะครับ เป็นทางหินเลยครับ เป็นทาง น้ำไหลลงทางครับอย่างเงี้ยครับเนี่ย โอ้แต่ก็บอกว่าชันมากแต่ใช้คันเร่งไม่ได้ต้องใช้แบบเขาเรียกว่าต้องใช้ balance ค่อยๆไต่มาอีกเลยครับ balance ยืนมั่งอันนี้มั่ง นั่นติดอยู่นะครับเนี่ย โชคดีที่เราไม่เจอฝนถ้าเจอฝนเราคงขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ เนี่ยตั้งแต่ตีนเขาอยู่นู่นเลยเห็นไหมครับ ค่อยๆไต่มาตื้อๆๆรถชาวบ้านเขาก็ต้องเดินลงนะครับ ค่อยๆปล่อยไปปล่อยไป ไอซ์มาแล้วครับผมจะมาได้ไหมครับเนี่ยโอ้โหโคตรข้างลื่นนะครับเนเบลติดอยู่ข้างล่างนู่นครับตอนนี้ นี่ไอซ์มาแล้วไปเลยไปเลย
เอามาดูในเบลกันครับ รอดไม่รอด รอดแล้วสบาย เออ อ้าวเดี๋ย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 ว อ่ะโอเคตั้งสติได้แล้ว เออ เออ แขนอ่อนจริงๆนะวันนี้ ช่วงหน้าไม่มีนะ ต้องแบกโอ้ย เก่งแขนตลอดเวลา ไปไป
นั่นแหละครับ <laughs> ในสถานการณ์แบบนี้นะฮะการบ่นก็เป็นวิธีเดียวที่ทำให้เราผ่อนคลายได้ครับ
ไป ไปก็ได้วะ รอดไม่รอด รอดดิแค่นี้เอง เออสบาย กำลังลง เปลี่ยนอะไรหน่อยอ่ะอ่ะ โอ้ย อืม อ่ะ ยืน โอ้ย โอ้ ชกดีด โอ้โห ตั้งสติตั้งสติ อืม อืม อ่ะ อ่ะ โอ้ย อุ้ยปักปักปักโอ้ย อ่าโอ้ย ชก ตกหน้า มันกระแทกใส่ อืม อ่ะ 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 โอ้ยโอ้ย อ่ะ อ่ะ ปวดแขนวะ หลังจากจอดพักได้แป๊บเดียวครับเดี๋ยวไปกันต่อเพราะว่าเป็นทางลาดละ อ่อนแรงกันทุกคนนะเพราะว่า <laughs> ใส่เบียร์มาหลายวัน พอมาเจออย่างนี้ก็แขนขาอ่อนแรงกันไป เรากลับมาทางสัตว์ศาสตร์ธรรมดาครับก็เออแล้วแต่สภาพไป ไม่เป็นไร เดี๋ยวพักก็ดีขึ้นหน่อยฮะ
หลังจากลงเขามาแล้วครับ ก็เป็นทางสาดธรรมดาแล้วครับ ขี่ง่ายขี่สบายแล้ว เสียดายเหมือนกันครับที่โช้คหน้าผม มันรั่วนะ ก็เลยขี่เร็วมากไม่ได้ครับ ไม่งั้นก็จะสนุกกว่านี้เยอะเลยฮะ ทางดินเรียบๆอย่างนี้ ขี่มันมากนะครับ
โอ้ สวนสยามดรีมเวิลด์ สวนน้ำสักอย่าง จอมแจมจอมแจม อ่าโอ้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  น่าอย่าแพทย์เอานะ อ่ะ
แล้วสิ่งที่ไม่น่าเกิดก็เกิดขึ้นอีกครับ
ไปไปท้ายไปเลย
โอ้
ค่อยๆ
อ่ะ อ่ะ โอ้
น้ำที่น้ำเสร็จเจอดินอย่างนี้ยังไม่เปิดค่อยปล่อยมันไหลไปก่อน
ก็เป็นอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ รถผมล้มนะครับ เนื่องจากว่าขี่ออกจากบ่อโคลนนะครับ แล้วก็บิดแรงไปหน่อยฮะ มันทำให้รถล้อหลังเนี่ยปัดลื่นฮะ แล้วก็ล้มสไลด์ไป รถก็เลยแบบเกือบจะยูเทิร์นแล้วครับ ที่หมุนเมื่อกี้นะฮะ ตามภาพ หัวเกียร์ก็งอเข้าไปเลยครับ เกือบจะหักแล้วฮะ เวลาเข้าก็ต้องระวังหน่อยครับ ก็ทำได้แค่ดัดบางๆฮะ แล้วก็ใช้ไปก่อนครับ เดี๋ยวก็กลับบ้านแล้วนะ ส่วนผมก็ไม่เจ็บอะไรครับ ก็มีทั้งกาดศอกกาดเข่านะ ใส่ไว้ข้างในกางเกงเสื้อผ้านะครับ รองเท้าก็เป็นรองเท้าบูทครับ ล้มทีก็เซฟได้ดีครับ ไม่มีปัญหา ก็ลุยกันต่อครับ ปัญหาที่มีตอนนี้อย่างเดียวคือหิวข้าวแล้วฮะ <laughs> ก็ต้องขี่จนเจอหมู่บ้านนะครับ ถึงจะมีร้านอาหารกินนะนะ เราก็ขี่มากันเป็นชั่วโมงเลยครับผม
เรามาแวะกิน ข้าวเปียก
เฝอมาเปียก
เฝอ ข้าวเปียกอะไรสักอย่างนะเฝอ
อืม เพิ่งเหี้ยเผ็ดหรือไง
อ้าว
หลังจากร่วมรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วครับ เราก็เดินทางต่อฮะ ก็เป็นทางฝุ่นครับ มีแต่ฝุ่นเลย ก็ทำความเร็วได้ระดับหนึ่งเลยฮะ แต่ก็จะมีหลุมดักเรื่อยๆนะ แล้วก็ขี่มาเรื่อยๆครับ เป็นชั่วโมงจนออกมาถนนหลักได้แล้วครับ
เป็นหลุมเป็นบ่ออีกแล้ว
มาถึงตรงนี้ก็ต้องโบกมือลากับทางดินได้เลยครับ เพราะว่าจากนี้ ทางดำยาวๆแล้ว ระหว่างทางก่อนถึงด่านนะครับ ก็มีแวะติดฝนกันอีกครับ ก็ทำให้เราไปถึงด่านเวลาประมาณสี่โมงกว่านู่นเลยฮะ มาถึงฝั่งไทยแล้วครับ กลับสู่ความเป็นจริงฮะ เดี๋ยวต้องเอารถขึ้นครับ เออ นี่ฮะ เยิ้มๆเลย รั่ว สองข้าง ทริปนี้นะครับ ก็เป็นความทรงจำที่ดีในชีวิตอีกทริปหนึ่งเลยนะฮะ แม้จะเกิดปัญหามากมายนะครับ ทั้งเส้นทาง ทั้งการติดป่าต่างๆนานานะครับ แต่มันก็เป็นประสบการณ์ที่สอนให้เราแกร่งขึ้นครับผม จะอยู่ในความทรงจำตลอดไปครับ ก็ต้องขอบคุณเนเบล แล้วก็ช่างเก่งด้วยนะครับ ที่คอยดูแลตลอดทั้งทริปฮะ ดูแลกันและกันนะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับผม ดูมาตลอด สี่ อี พี นะฮะ ยังไงก็เจอกันใหม่ทริปหน้าครับ เราก็จะมีทริปลงเรื่อยๆฮะ เป็นทริปสั้นบ้าง ทริปยาวบ้าง แล้วแต่โอกาสครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ